สวัสดีค่ะ ปริมนะคะ ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนักนิดนึง แล้วก็ใต้ตาเริ่มหมองคล้ำนะคะ ก็เลยมาปรึกษาที่ HALO Clinic วันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเขาจะช่วยทำ CYTOCARE ให้ ก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ทำไปแล้วค่ะ สาม อย่าง ทั้งรอยคล้ำใต้ตา ดริปวิตามิน แล้วก็มาเด้ด้วยนะคะ อาจจะมีรอยนิดหน่อย แต่ว่าขอยืนยันเลยค่ะว่าคุณหมอมือเบามากๆเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าประทับใจบริการที่นี่จริงๆค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาตั้งแต่แรกเลย จนถึงตอนที่มาดริปวิตามินก็มีบริการนวดเท้าให้อีก ก็ถ้าใครอยากจะเสริมสวย เสริมความงาม แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองก็มาที่ HALO Clinic ได้นะคะ